เทคนิค การอบรมแบบอภิปรายเป็นคณะ จะทำโดย
ดิฉันนางสาวณัชชา ปู่เพชร
และกระผมนายจิรวัฒน์หอมจันทร์ นำเสนออาจารย์กาญชนกผิวงาม การอบรมแบบอภิปรายเป็นคณะเป็นวิธีการที่มุ่งเน้นการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยน ที่ได้รับความนิยมในการสอนและฝึกอบรมเป็นเทคนิคที่เน้นการพูดคุย และการแสดงความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมอบรม โดยมีลักษณะเด่นดังนี้
กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ก่อนที่จะเริ่มการอบรมควรกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการผลลัพธ์อะไรจากการอบรมนี้เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่การแก้ไขปัญหาเป็นต้น การวางแผนการอบรมจัดทำแผนการอบรมที่เน้นความรู้แบบอภิปรายเช่นการใช้กระบวนการอบรมแบบกระจายการสนับสนุนการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาการอบรมสร้างกลุ่มคณะจัดกลุ่มผู้ที่มีความสนใจเดียวกันหรือมีเป้าหมายการเรียนรู้ที่เหมือนกันเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์
สร้างบรรยากาศเรียนรู้ที่สนุกสนานให้โอกาสผู้อบรมเกิดการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การใช้กิจกรรมกลุ่มการใช้เครื่องมือเพิ่มเติม เป็นต้น การติดตามและประเมินผลติดตามการเรียนรู้ของผู้เรียนในกลุ่มคณะ และประเมินผลการอบรมเพื่อปรับปรุงแผนการอบรมในอนาคต
ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องการอบรมแบบอภิปรายเป็นคณะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับข้อมูลที่ได้รับขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ